แกะ การแกะทำสี
เธอดีเด็ด
เจอดีเด็ด อันนี้เจอ
เธอดีเด็ด
สวัสดีครับอยู่กับส.ศักดารถมือ 2 ไม่ต้องวัดดวง EP ที่ 17 จัดให้แบบเด็ดๆเลยนะครับสำหรับสาย PPV นะสาย Fortuner วันนี้ เอาอีกหนึ่งคันมา ถ่ายให้ชมนะครับหลังจากที่ ก็มีการเก็บงานไปบางส่วน ถือว่ายังไม่เรียบร้อยดี ก็ต้องว่า Fortuner Champ TRD เนี่ยต้องบอกว่า ผมว่ามันเป็น รถที่คนนิยมใช้เยอะนะครับโดยเฉพาะตัว TRD เนี่ย ราคาเนี่ยต้องบอกว่าเล่นกันแรงนะทุกวันนี้นะครับต้องว่าแชมป์ TRD สวยๆเนี่ยขายกัน 800,000 นะทุกวันนี้ ราคาใกล้เคียงกับโฉมใหม่เลยนะครับแต่คนที่เขาหากันจริงๆก็ ไม่ใช่ปัญหานะครับราคาไม่ใช่ปัญหาขอให้สภาพรถที่ได้สวยตรงสเปคตรงใจเพราะว่าหลายคนบอกว่า หน้าแชมป์อาจจะแบบดูดีคลาสสิกกว่าตัวโฉมใหม่นะครับมันแล้วแต่มุมมองคนชอบฉะนั้นแล้วมันมีทั้งคนชอบและก็คนไม่ชอบเพราะว่ารถทุกรุ่นทุกคันเนี่ยมันจะผลิตออกมาให้ถูกใจทุกคนมันก็เป็นไปได้ยากนะครับวันนี้ผมเอา นะครับ EP ที่ 17 เนี่ยนะครับไม่ต้องวัดดวงกับ Fortuner ปี 13.14 หรือว่าปี 57 นะ 2557 นั่นเอง ก็อาจจะสวยโดดเด่นขึ้นมาหน่อยก็จะเห็นก็คือตัวล้อนะครับ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นล้อ TRD จะเป็นสี two-tone นะครับสี two-tone หน้าเงาอันนี้คือ พอดีเห็นว่า เขาเรียกว่าอะไรคนที่เขาไปแต่งรถใช่ไหมครับรุ่นใหม่ Fortuner รุ่นใหม่เป็นล้อของรุ่นใหม่อ่ะเป็นล้อของ TRD รุ่นใหม่ เขาไปแต่งเขาก็จะถอดขายนะครับเราก็ถือว่าไปขอซื้อมานะครับไม่ได้ขอหรอกซื้อมานี่แหละนะซื้อมาซึ่งราคาค่อนข้างแรง นะครับแต่ก็ใส่ให้มันดูดีนะครับผมว่าได้ล้อชุดนี้เข้าไปก็ น่าจะถูกใจหลายหลายท่านที่หาอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าราคาเนี่ยผมว่า เล่นหากันอยู่ประมาณช่วง ถ้ายางด้อยหน่อยนะก็30,000 ถึง 60,000แล้วแต่สภาพนะครับแต่นี้ก็ได้ยางปี 19 Bridgestone มาคือยางตรงสเปคโรงงานของเขาแหละก็เลยทำให้ TRD คันนี้นะครับสวยแน่นอนเมื่อเป็นสีขาวมุกเองเนี่ยเวลาเราดูตำหนิรถเนี่ย ต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย ร้านรถหรือเต็นท์รถหรือใครที่ขายรถกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อย ไปเก็บสีกัน นะครับไม่ค่อยไปเก็บสีกันเขาจะปล่อยเขาจะทิ้งร่องรอยนะครับพวกร่องรอยพวกสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ ซึ่งมันเป็นรอยที่เกิดขึ้น โดยการใช้งานนะครับโดยธรรมชาติของมันนะมันต้องเจอทุกคันแหละรถมือสอง ส่วนใหญ่ต้องว่าส่วนใหญ่เขาไม่เก็บกันก็จะเป็นการแต้มสี ซะมากกว่า เพราะว่าถ้ารถพวกนี้เองเนี่ยต้องว่าเป็นรถ ที่ราคาค่อนข้างแพง นะครับราคาค่อนข้างแพง เวลาไปเก็บสีหรือไปทำสีมาเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับเป็นเรื่องยากที่ แบบว่าเราเอาไปขายออกเนี่ยนะครับยากเลยนะครับยากมากถึงขั้นลูกค้าไม่ซื้อเลยอย่างนี้ดีกว่าต่อให้ขายถือว่าไม่ซื้อเพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่ามันเป็นมากเป็นน้อยเป็นรอยมามากแค่ไหนมันเป็นรอยนิดเดียวแค่นี้ไปทำสีปั๊บเนี่ยนะครับมุมมองความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ยก็จะบอกว่า รถมัน ชนมันคว่ำมันมีปัญหาอะไรมานะครับนี่คือเหตุผลส่วนใหญ่แล้วก็อย่างที่ผมเคยกำชับไปทุกๆคลิปนั่นแหละนะครับคือจริงๆผมพยายามจะดัดเก็บงานให้ลูกค้า ทุกๆคันนะครับกันชนหน้าหรือหลังของเจ้า Toyota เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Fortuner ก็ดีนะครับ ปีโก้ก็ดีนะ คืออาจจะด้วยความหนักของกันชนทั้งสองทั้งหน้าหลังก็ทำให้มันอ้านะครับมันอ้าเนี่ยคือไม่ได้เกิดจาก การชนไม่ได้เกิดจากอะไรนั้นนะครับเป็นโดยอัตโนมัติตามอายุการใช้งานของเขา นะอันนี้ต้องบอกว่า 100% นะครับไม่มีคันไหนไม่เป็น นะผมผ่าน Fortuner มาไม่ต่ำกว่าปีละ100 คัน <laughs> ฉะนั้นแล้วนี่ชัวร์ 100% นะครับแต่ถามว่า ถ้ามันเป็นรอยแบบอะไรนะรอยพวกที่มันชัดเจนมากๆอ่ะเราก็เขาเรียกว่าเป็นการซ่อมแผลเอานะครับเป็นการซ่อมแผลเอาถ้ามันเป็นแบบรอยที่แบบว่า เห็นชัดเลย นะครับรอยสะเก็ดหินที่เป็นแบบว่ามันอาจจะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ อาจจะเป็นการแบบ ซ่อมแผลเอานะครับ นะแกะทำสีซ่อมแผล อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าถ้ามันโดดเด่นมากก็จำเป็นต้องเก็บเขาเก็บคือไม่ได้เก็บแบบสาดสี นะครับแบบซ่อมแผลเอาอย่างเงี้ย นะครับแต่ หัวใจหลักเลยก็คือด้านหน้าความเดิมของ ห้องเครื่องนะครับคานหน้าฝากระโปรงเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญเวลาดูรถต่างๆเนี่ยโตโยต้าเองก็จะดูง่ายหน่อยนะครับโตโยต้าค่อนข้างที่จะมีจุด mark จุดสังเกตให้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นรหัสที่ตีไว้ที่ตรงคานหน้านะครับหรือว่าตัว อาร์ค mark จุดต่างๆหรือแม้กระทั่งพวกฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงที่มีโลโก้นะครับโลโก้โตโยต้าหรือสติ๊กเกอร์คำเตือนหรือว่า ขอบซิลิโคนเนี่ยนะครับขอบยางนิ่มๆที่ขอบฝากระโปรงเนี่ยนะครับสามารถจิกแล้วคืนรูปในต่างๆเนี่ย ก็มีจุดสังเกตหลายจุดด้วยกันแล้วก็เลขเพจลูกดีเบตของโตโยต้าเองเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะดูสังเกตได้ ค่อนข้างง่ายนะ ลูกดีเบตอะไรพวกนี้ในดีเบตเนี่ยในวงกลมเนี่ยมันจะมีตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับถ้ากล้องซูมเห็นนะครับ นี่ตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องนะครับเป็นบล็อกเครื่องเขาเรียกว่า พูดง่ายๆคือน่าจะเป็นการพัฒนาเครื่องยนต์ 1KD นะครับเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลบล็อกสุดท้ายแล้วนะครับเป็น 2,982 cc VN Turbo นะ171 แรงม้านะครับทิ้งทวนไว้ max สุดในบล็อกเครื่อง 1KD นะครับในเครื่อง D4D Common Rail เนี่ยนะ171 แรงม้าแล้วก็ระบบส่งกำลังเกียร์ 5 สปีดนะครับก็ถือว่าสุดแล้วสมัยนั้นก็ถือว่าสุดแล้วนะครับผ่านมา 7-8 ปีตัวนี้ก็ เชื่อกันว่า ไม่เชื่อว่าพิสูจน์กันแล้วว่าบล็อกเครื่อง KD เนี่ยเป็นบล็อกเครื่องที่ ความทนทานนะครับในการใช้งานหนักงานเบาเนี่ยความทนทานเนี่ย น่าจะอยู่ในลำดับต้นๆนะครับชนิดว่าถ้าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนของเหลวตามระยะตามการใช้งานเนี่ย1 ล้านกิโลไม่ต้อง overhaul เครื่อง อันนี้คือเคลมไว้อย่างนั้นนะครับเคลมไว้อย่างนั้น ซึ่งปกติเครื่องบล็อกโตโยต้าก็ นี่แหละนะครับเอาชนะในเรื่องของ การ maintenance การซ่อมบำรุงง่ายนะครับดูแลรักษาง่ายปัญหาไม่จุกจิกนะครับซึ่งปัญหาที่จะเจอใน Fortuner หรือว่า Vigo Champ เนี่ยก็คือหลักๆก็ น่าจะทุกคันมั้ง SCV valve นะครับตูดตัวจ่ายน้ำมันเนี่ย SCV valve เนี่ยเพราะว่าตัวสมัยเก่าจะเป็นตูดสั้นใช่ไหมส่วนนี้เป็นตูดยาวปัญหาก็จะน้อยลงหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำมันที่เติมอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีอะไรบ้างอ่ะมี SCV valve แล้วก็มีตรง เนี่ยนะครับตรงคอหม้อน้ำตัวเนี้ยนะครับที่มันเป็นพลาสติกเนี่ยมันจะชอบหักนะครับถ้าใครใช้อยู่ก็ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะที่เจ้าที่ผมเคยเจอนะครับแล้วก็ ลูกรอกสายพานหน้าเครื่องนะครับพอถึงระยะปั๊บเนี่ยมันสีดังคืออีดีดนี่แหละ อีดีดอีดีดอีดีดอีดเลยนะฮะที่ต้องเปลี่ยนเป็นหลักๆเลยนะที่ผมเจอนะครับนอกจากสายพาน timing ต้องเปลี่ยนทุกระยะ150,000 กิโลตามรอบอันนี้อยู่แล้วนะฮะ สำหรับชาไม่ใช่ชาคิดสิ TRD นะครับชาคิดอีกคันหนึ่ง สำหรับ TRD คันนี้ก็เพิ่งมาเดี๋ยวก็เหลือขัดเก็บงานนิดหน่อยนะครับแต่วันนี้มา confirm สภาพให้ดูก่อนคือทุกวันนี้ ต้องบอกว่าลูกค้าซื้อรถเองส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เดินทางไปรถหรอกโดยหนึ่งและด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะครับสองคือนอนดูอยู่บ้านก็สามารถที่จะดูรายละเอียดนะครับหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากทีมขายนะครับหรือจากสศักดาอะไรพวกนี้ก็มีข้อมูลที่จะถ่ายเพิ่มเติมรายละเอียดประวัติรถต่างๆเนี่ยมันสามารถเช็คได้ นะครับเช็คได้แต่ข้อมูลบางส่วน ที่มันเป็นแบบว่าประวัตินะครับประวัติเดิมที่เจ้าของเดิมใช้มาเนี่ยบางทีเรามาเปิด Public เปิดสาธารณะเลยเนี่ยมันก็จะเป็นการ ผิดจรรยาบรรณด้วยนะครับบางจุดบางข้อถ้าพูดออกไปมันก็จะผิดกฎหมายด้วยฉะนั้นแล้วก็สงวนสิทธิ์ในข้อมูลบางส่วนที่ไม่เปิดสาธารณะแต่สามารถคุยกับลูกค้าที่มาซื้อก็ได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยยางสเปคติดรถเลย นะครับเพียงก็ Bridgestone สเปคโรงงานแล้วก็ถือว่ายางชุดนี้ได้มาปีไม่ด้อยนะ ปีไม่ด้อยสัปดาห์ที่20 ปี 2019 นะครับปี 2019 19 ปีในปี 62 ใช่ไหมแสดงว่าใช้อีกยาวๆเลย ใช้ได้อีกยาวๆเจียมๆเลย ก็พวกชุดแต่งอะไรต่างๆเนี่ยคือของ TRD เนี่ยเขาให้มาอยู่แล้วนะครับให้มาอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกันทุกคันนะครับเหมือนกันทุกคันไม่ว่า เราจะดูรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะดูไม่ใช่ดูด้านหน้าอย่างเดียวนะครับพวกซอกประตูอะไรพวกนี้ นะครับรอยคงรอยขันรอยแกะอะไรพวกนี้ เราสามารถดูได้นะครับสามารถดูได้ เหลือพวกเม็ดองเม็ดอาร์ค mark จุดต่างๆอะไรพวกนี้ ผมเชื่อว่าเราไปดูรถที่ไหนเขาก็ ไม่น่าจะหวงนะครับไม่น่าจะหวง ถ้ามั่นใจว่ารถเดิมยังไงก็สามารถดูได้นะครับซึ่ง แน่นอนว่ารถที่ผมคัดมาขายหรือว่ามารีวิว confirm สภาพหรือมาแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับกับลูกค้าเองเนี่ย ก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับว่าได้รถดีรถสวยนะครับตรงไหนเก็บสีตรงไหนที่ต้องเก็บบ้างก็คุยกันให้ชัดเจนเพราะว่ารถมือสองมันไม่มีทางที่จะ perfect นะครับไม่มีทาง เด็ดขาด ที่จะ perfect แบบ ใหม่จ้ามาเลยทุกวันนี้ก็ดูดิราคาสมัยก่อนมันเท่าไหร่นะครับหายไปทุกวันนี้หายไปประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ส่วน เอกลักษณ์เฉพาะตัวของ TRD ก็จะเป็นการตกแต่งนะครับการตกแต่งเป็น ชุดเครื่องหนังสีดำแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นเบาะหนังแท้สีดำแล้วก็ถ้าตัวนี้ก็ยังให้เบาะไฟฟ้ามาข้างเดียวอยู่นะครับ ให้มาข้างเดียวจนถึงนู่นแหละจนถึงปี ไหนโอ้15ตัวใหม่15 16 17เนี่ยก็ให้ข้างเดียวนะถือว่ากักกันอยู่พอสมควรนะครับ นะ เพราะว่าข้างนั้นก็จะเป็นแมนมือนะครับเป็นยาวลามถึงตัวใหม่นะตัวใหม่17รู้สึก17ปลายปีมั้งถึงจะ มีตัว เบาะคู่นะครับกระจกออโต้ก็ให้มาข้างเดียวเหมือนเดิมนะครับยังเป็นข้างเดียวสำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะสวยงามด้วยตัว เขาเรียกว่าคาร์บอน Kevlar เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับตัวเบาะเองเนี่ย ก็ตัวเบาะทรุดหรือว่าเบาะมีรอยเนี่ย Fortuner ถือว่าเป็นตำหนิจากโรงงาน เกือบทุกรุ่นทุกคัน นะครับเบาะย่นเบาะตัวนี้นะครับจริงๆเราสามารถเก็บได้นะครับสามารถเก็บได้แต่ถ้าไปเก็บมันก็จะไม่แท้ นะที่นี่แหละปัญหาก็คือมันจะไม่ใช่แบบชิ้นแท้นะครับ ลองดูว่าเราจะเก็บยังไงเราจะพ่น หรือไม่พ่นก็หรือตามนี้ก็ได้นะครับเพราะมันเป็นหนังแท้ มันเป็นหนังแท้นะครับจากโรงงานเดิมๆนิ่มๆอยู่แล้วนะครับไม่ยืดนะ แล้วก็เนี่ยสังเกตนะครับสังเกตผมไม่ได้ถ้าสมมติพวงมาลัยนะครับมีแบบรอยเนี่ยครับไม่ถึงขั้นน่าเกลียดนะ ถ้ามีรอยแบบนี้สันนิษฐานว่าคันนี้วิ่งน่าจะราวๆ แสนปลายถึง200,000แล้วนะครับสตาร์ทเครื่องกันดูแล้วก็ได้นะครับแต่ผมสันนิษฐานให้ดูก่อนนะครับ นะครับประมาณนี้แหละ นะครับ189,721 กิโลใช่ไหม สันนิษฐานไว้ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง แล้วก็พวกฟังก์ชันต่างๆเนี่ยสมัยก่อนก็ถือว่าให้ cruise control กับ ESC มานี่ ก็สุดแล้วนะถือว่ามีแค่นี้แหละไม่ใช่มีสุดแล้วมันได้มาแค่นี้นะครับเพราะว่าขับ4เนี่ย Auto 4เนี่ยคือมันเป็นสเปคนะครับสเปคติดรถอยู่แล้วนะขับเคลื่อน4ล้อเกียร์5 speed ตัวเนี้ย <laughs> สเปคติดรถก็ยังดีนะยังดีที่มี นะครับ cruise มี VSC นะครับระบบการลื่นไถลมาให้ก็ใช้ได้นะครับ 4 Wheel Full Time ตัวนี้ ลักษณะภายในก็เป็น เดิมนะครับเดิมโรงงานก็จะมีติดเพิ่มก็คือเลียนแบบชาคิดก็จะมี built-in นะครับ built-in ก็น่าจะ รุ่นเก่าแหละนะครับรุ่นเก่าแล้วดูจะมีแจ็ค3สีอยู่เลยนะครับน่าจะไม่ work ก็แหละนะครับถ้าใครจะเอา ก็แถมไปเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะ <laughs> ดูจากลักษณะเป็นแจ็ค3สีอยู่เลยน่าจะติดมาตั้งแต่สมัยนู้นแหละปี57 58นู่นแหละนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Fortuner Champ เนี่ยจะมี built-in คือตัวชาคิดเท่านั้นนะครับตัวชาคิดเท่านั้น ภายในก็ถือว่าออกแบบค่อนข้างสวยนะครับจริงๆแล้วภายในของ Toyota เองเนี่ยต้องบอกว่าทุกรุ่นทุกพศเนี่ยออกแบบค่อนข้างดีนะครับออกแบบค่อนข้างดียิ่งตัวใหม่ที่เป็นเบาะสีน้ำตาลทองเนี่ยโอ้โหผมว่าเหมือนกับ feel แบบประมาณรถ เบนซ์ BM อะไรมานี่เลยนะครับสูสีเลยนะ เหมือนเดิมนะครับพวกซอกพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซอกซ้ายขวาเกินเราก็ดูได้ปกตินะครับ ละอองทรงละอองสีมีไหมมีการพ่นเก็บงานมาไหมเนี่ยก็ ตรวจสอบได้นะครับซอกนอกใน ต่างๆเพราะว่าเวลาเราดูรถหนึ่งคันเนี่ยเราจะดูแค่ด้านหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะครับด้านข้างซ้ายขวาหน้าหลังนะครับใต้ท้องบางทีต้องมียกลิฟต์ขึ้นดูนะครับแต่จริงๆแล้วผมอยากทำแบบนั้นแหละแต่ว่า ช่างเขางานเยอะนะครับเอาไปจริงๆอยากถ่ายแบบนั้นหลายทุกๆคันแต่ก็ เกือบทุกคันนะที่ว่าถ่ายแบบหลังไมค์ถ่ายส่งให้ลูกค้าเป็นการส่วนตัวนะครับอาจจะถ่ายแค่แป๊บเดียวเพราะที่ถ้าไปจอดรีวิวในลิฟต์เลยเนี่ยมันก็ นะครับ มันไม่หรอกเราไม่เสียเวลาหรอกแต่ช่างเขาจะทำงานไงนะครับเพราะรถเรามีตั้งเท่าไหร่อ่ะ300คันนะครับเฉพาะช่างเขาซ่อมวันหนึ่งก็หลายสิบคันแล้วนะครับถ้าเราไปรีวิวเดี๋ยวมันจะไปขัดขวางการทำงานของเขา นอกจากแต่งล้อมาแล้วกับจอ built-in มาแล้วเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยคือเดิม standard ติดรถจากโรงงานเลยนะครับไม่จะเป็นตัวสเกิร์ตสปอยเลอร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เดิมมาจากโรงงานแต่งให้มาจากโรงงานเรียบร้อยหมดนะครับ หัวนงหัวน็อตฝากระโปรงหลังก็ เนียนตานะครับเนียนตาสวยเดิมนะครับซอกนอกในสวยเดิมก็จะมีการไปเก็บตรงรอยแก้มใช่ไหมรอยแก้มฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่เป็นรอยชัดเจนเมื่อกี้ที่ถ่ายให้เห็นนะครับเดี๋ยวไป ซ่อมสีเก็บสีให้ตัวนั้น ประมาณนี้ <laughs> ดีแหละผมอยากจะถ่ายประมาณนี้แหละเวลาเราถ่ายแบบ รถมือสองนะฮะเพราะว่า คือรถที่ผ่านการใช้งานนะครับนักรบย่อมมีบาดแผลจะให้ผมไปโฆษณาว่า สวยสีเดิมทั้งลำไม่มีรอยไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับเป็นไปไม่ได้ยิ่งรถผ่านมา 7-8 ปีเนี่ยต้องขอย้ำคำเดิมเหมือนเดิมนะครับตำหนิอะไรต่างๆการใช้งานเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับซึ่งสภาพนะครับแล้วก็ราคามันก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันนะครับรับเงื่อนไขได้นะครับถ้าคือมันมี คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาในช่องหลักนะครับ คือเราทำคอนเทนต์รถมือสองนะครับ <laughs> แต่คนก็จะชอบแบบว่าก็มีคอมเมนต์ก็ถูกใจผมเหมือนกันนะว่า คือบางคนก็มันความเห็นแตกต่างนะมันเป็นสาธารณะนะครับเป็นสาธารณะก็แตกต่างกันแต่เราทำรถมือสองนะครับเราไม่ได้ทำรถใหม่ นะครับฉะนั้นแล้วเวลาเราลงราคาไปนะครับจุดคุ้มทุนมากน้อยนะครับจุดขายเป็นยังไงเป็นยังไงเราก็บอกชัดเจนนะครับบางคนก็ เขาเรียกว่าคอมเมนต์แบบไม่สร้างสรรค์อะไรอย่างงี้ก็มีนะครับมันก็ไม่ใช่ประเด็นหรอกไม่ใช่ประเด็นหรอกแต่ว่ามันสามารถคอมเมนต์ได้แต่ก็จะมีคนที่เขารู้จริงๆเนี่ยเขาก็จะมาคอมเมนต์เสริมให้นะครับเพราะเราไม่ได้ทำรถใหม่นะครับเราทำรถมือสองนะครับฉะนั้นแล้วจะเปรียบเทียบกันอย่างนั้นมันก็ ไม่ได้นะครับรถมือสองมันมีตำหนิมีจุดขายมีจุดดีจุดด้อยจุดแตกต่างกันออกไปของแต่ละคันเพราะรถมือสองมันมีคันเดียวในโลกนะครับ มันมีคันเดียวในโลกมันไม่ได้เหมือนรถใหม่ก็ฝาก EP ที่ 17 นะครับจัดให้เด็ดๆเลยสำหรับการ confirm นะครับ FORTUNER CHAMP TRD นะครับ FORTUNER CHAMP TRD Auto 4 ท็อปสุดสวยๆปี 56.57 คันนี้นะครับใครอยากจะติดตามนะครับราคารายละเอียดจุดขายที่กระชับรวดเร็วนะครับฝากรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับนะ ตัวนั้นเป็นผ่านไปประมาณเกือบ 140,000 sub แล้วนะครับได้เห็นทราบข่าวว่า โล่นะครับโล่เงินกำลังตามมานะครับก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันจุดดีจุดด้อยยังไงก็มาแลกเปลี่ยนในช่องรถมือ 2 ไม่ต้องวัดดวงได้นะครับหรือว่าพูดคุยกับส.ศักดาได้หรืออยากจะแนะนำตรงไหนเพิ่มเติมที่อยากจะให้สอพูดถึงนะครับเพราะบางทีเราไม่ได้พูดถึงครอบคลุมซะทีเดียวหรอกนะครับถ้าจะพูดฟังก์ชันแต่ละจุดแต่ละจุดอะไรต่างๆเนี่ยมันบางทีมันก็เยอะนะครับมันจะยาวยืดยาวไปฝาก EP ที่ 17 รถมือ 2 ไม่ต้องวัดดวงกับส.ศักดาคลิปนี้สวัสดีครับ แกะ การแกะทำสี
คือดีเด็ด
คือดีเด็ด อันนี้คือ
คือดีเด็ด